มันส่งผลแน่นอน ช้าก็ดีกว่าไม่ได้จำไว้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการกระทำของตัวเราเอง การเล่น การเล่นไพ่ ผิดศีลไหม และแล้วระหว่างคนชวนผู้อื่นไปเล่น กับคนที่ไปเล่นคนไหนบาปกว่ากัน เจ๊ติ๋มปากหม้อ ใครว่าเจ๊ติ๋มปากหม้อ แสดงว่าเจ๊ติ๋มปากหม้อนี่ไม่ใช่ปากหม้อธรรมดาแล้วนะ เออ กูว่าไม่ใช่ปากหม้อแล้วว่าปากบ่อนมากกว่าตอนเนี้ย เออ เล่นไพ่ไม่ได้ผิดศีล ต้องบอกแบบนี้ก่อนแต่เป็นการพนัน การพนันวิบากเนี่ยคืออะไรเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ เสียเงินจริงไหม เล่นไพ่เสียเงินไหม เสียกับได้อะไรมากกว่ากัน เสียมากกว่าถูกต้องป่ะ มันเดินไปสู่ความล่มจมล้มเหลวได้ไหม ได้เพราะอะไรเพราะมันเล่นไม่รู้จักเล่นไงเมื่อวานมีลูกศิษย์อาจารย์ถามคนหนึ่งว่าจะทำยังไงให้เลิกเล่นการพนันดีตอนนี้หมดเนื้อหมดตัวไม่มีเงินจะกินอยู่แล้วอ้าวก็แค่มึงเลิกเล่นแค่นั้นเอง แค่เลิกไปเล่นแค่เลิกเข้าบ่อนอ่ะจบถ้ามันเลิกไม่ได้เอาโซ่น่ะล่ามขาตัวเองผูกไว้กับบ้าน ลองดูซิมึงจะไปยังไงแล้วเคลี้ยงกุญแจทิ้งนั่งกินข้าวอยู่จนกว่าตัวเองจะเลิกได้ บังคับตัวเองเลยเอาให้ผัวก็ได้ผูกโซ่ บอกเลยเธอเธอรักฉันไหมรักเธอเอาโซ่ล่ามขาฉันไว้แล้วอย่าให้ฉันไปเล่นบ่อนการพนันเพื่อฉันจะได้เก็บเงินไว้ใช้ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปเราจะได้ไม่ล่มจมล้มเหลว อีผัวบอกว่าได้เวลากูรอนี้มานานแล้วก็ผูกขาเมียไว้กับบ้านเลยจบจะได้ไม่ต้องไปเล่นไพ่ เราแค่เลิกให้ได้บังคับตัวเราเอง การเล่นไพ่ไม่ได้ผิดศีลเพราะเราไม่ได้ไปฉ้อโกงใครมันเป็นความเต็มใจของทุกฝ่ายในการเล่นแต่มันผิดกฎหมาย แต่ได้ยินแว่วๆมาว่าจะเริ่มไม่ผิดกฎหมายแล้วเขาพยายามจะเอาไม้ถูกต้องไอ้บ่อนคาสิโนอะไรอะนะกำลังจะทำแล้ว แต่มันเป็นทางเสื่อมไงสุดท้ายมันเดินสู่ความเสื่อมแน่นอน คนชวนผู้อื่นไปเล่นกับคนไปเล่นคนไหนบาปกว่ากัน มันก็ด้วยกันทั้งคู่อะ แต่คนคนโง่กับคนฉลาดคนไหนโง่คนไหนฉลาดอีคนชวนไปอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้เพราะอาจจะได้คอมมิชชั่นอีนี่ฉลาดแต่คนไปเล่นเนี่ยไปนั่งเสียตังค์อีนี่โง่ เพราะนั้นบาปไม่บาปเนี่ยมันไม่ได้วัดจากตรงนี้มันวัดจากศีล เขาทำผิดศีลหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้ทำผิดศีลก็ยังไม่นับว่าเป็นความบาปแต่ถ้าเขาทำผิดศีลแล้วเรียกว่าเป็นความบาปแต่ที่เขาทำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทางเดินไปสู่การเสื่อมแห่งทรัพย์ เดินไปสู่ทางเสื่อมแห่งทรัพย์เพราะฉะนั้นดีที่สุดคืออย่าไปเล่น เวลาเจ้านายด่าทำอย่างไรดี น้อยใจ ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาจะด่าก็ปล่อยเขาด่าไปไม่ต้องไปคิดเยอะ บางทีเราติดนิสัยคิดเยอะ